ตำนานผีทหารญี่ปุ่นเฝ้าสมบัติที่วัดภูเขาทองพัทลุง เจอผีทหารญี่ปุ่นยืนถือดาบซามูไร จังก้าอยู่ในถ้ำ ผีเฝ้าสมบัติที่ภูเขาทองพัทลุง เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมา ขนสมบัติซ่อนในถ้ำพร้อมขังตัวเอง สมัยก่อนตอนอยู่พัทลุงนั้น ผมเป็นคนมีเพื่อนมาก เพราะเป็นเด็กกิจกรรม ทำให้มีโอกาสพบเจอเด็กจากโรงเรียนอื่นๆ ทั้งจากทั่วเมืองพัทลุงเอง และจากจังหวัดตรัง จังหวัดสตูล นครศรี สงขลา พอโตมาต่างคนต่างมีงานทำ ก็ยังคงติดต่อกันอยู่ พอว่างๆก็นัดรวมกลุ่มไปนั่งกินตามร้านอาหารบ้าง ริมทะเล แบบปูเสื่อ นั่งกันมืดๆบ้าง ก็แน่แหละ พอรวมกันทีหนึ่ง ก็ต้องมีเรื่องคุยกัน เรื่องสาระบ้าง ไร้สาระบ้าง ไปตามวัย แต่ที่แน่ๆ เรื่องผีๆมันต้องมาเมื่อบรรยากาศมืดๆริมทะเลเป็นใจ และนี่คือเรื่องราวของสาวนางหนึ่ง ที่เล่าประวัติความหลอนของถิ่นบ้านเกิดของนาง ผมจึงนำมาเล่าต่อในวงกว้างอีกทอดหนึ่ง กี้ นางเป็นคนอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง บ้านอยู่ที่บ้านปากคลอง หลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่รู้จัก แต่ถ้าบอกว่าหมู่บ้านนี้อยู่ใกล้วัดเขาอ้อ หลายคนอาจจะร้องอ๋อ เพราะวัดเขาอ้อนี้ ในอดีตได้ชื่อว่าเป็นสำนักไสยศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมาก ขุนพันธรักษ์ราชเดช มือปราบโจรชื่อดัง ก็เคยเป็นศิษย์ของสำนักไสยเวทนี้ แต่ผมไม่ได้จะมาเล่าถึงความขลังของวัดเขาอ้อ แต่จะมาเล่าถึงตำนานลึกลับของวัดภูเขาทองที่อยู่ไม่ไกลกัน ที่นางสาวกี้ เล่ามาอีกที วัดภูเขาทอง ตั้งอยู่ติดกับเทศบาลบ้านปากคลอง หากใครนั่งรถไฟผ่าน สถานีปากคลอง จะเห็นภูเขาหินปูนสูงโดดเด่น เหมือนจอมปลวก หากดูในแผนที่ จะพบว่า เขาทอง จะอยู่ตรงกับ เขาอ้อ ในระนาบเหนือใต้ แนวเดียวกัน กี้บอกว่า เธอได้ฟังเรื่องนี้มาจากแม่ และแม่ก็ฟังมาจากทวดอีกที ปัจจุบันนี้ ทวดเสียชีวิตไปแล้ว เกี่ยวกับภูเขาลูกนี้ ทวดเล่าให้แม่ของกี้ฟังว่า สมัยก่อน ทวดปลูกบ้าน สร้างครอบครัวอยู่ที่บ้านปากคลองเก่า บ้านปากคลอง ที่ติดกับเขาทองนี้ เป็นปากคลองที่สร้างขึ้นใหม่ เมื่อมีทางรถไฟตัดผ่าน ในปีพุทธศักราช 2453 ทวดของกี้เล่าให้ฟังว่า สมัยก่อน แถบนี้เป็นป่าหญ้า ทุ่งนาและทางเกวียน ป่ารกไปสุดลูกหูลูกตา หาความเจริญไม่เจอ แต่เมื่อก่อนนั้น เขาทองก็ไม่ได้ชื่อเขาทองอย่างในปัจจุบัน แต่จะชื่อเขาอะไร นางก็จำไม่ได้ สมัยนั้น วัดเขาอ้อ มีความเป็นเอกทางด้านไสยศาสตร์ จนทั้งเสือและตำรวจ และรวมไปถึงคนทั่วไป ต่างก็ได้เดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์กันมาก เพราะอยากหนังเหนียว แน่นอน ตำรวจกับเสือ ย่อมไม่ถูกกัน ยิ่งพัทลุงนี้ ในอดีต ได้ชื่อว่าเป็นถิ่นเสือ เสือจึงมาก ไม่ต่างกับสุพรรณ อ่างทอง สิงห์บุรีของภาคกลาง พวกตำรวจและคนสุจริต เมื่อเดินทางมาวัดเขาอ้อ ก็นอนอาศัยที่วัดเขาอ้อได้เลย เพราะไม่ต้องเกรงกลัวอะไร แต่พวกเสือสางนั้น จะไม่กล้านอนที่นั่น เพราะกลัวเจอตำรวจ จะเข้าไปนอนที่บ้านปากคลองเก่า ก็กลัวชาวบ้านจะไปแจ้งตำรวจ พวกเสือนั้น จึงได้ไปอาศัยถ้ำใหญ่ ที่ตีนเขาทองเป็นที่พัก ที่อยู่ในระยะไกล ชั่วเคี้ยวหมากแหลก พอสบโอกาสปลอดโปร่งโล่งคน ก็จะลอบเข้ามา ฝากตัวขอของดีที่วัดเขาอ้อกลับไป ทวดของกี้บอกว่า ชาวบ้านปากคลองยุคนั้น รู้ดีว่าที่ถ้ำใหญ่ ตีนเขาลูกนั้น มีพวกโจรไปอาศัย ใช้เป็นที่หลับนอนอยู่ แต่ก็ไม่มีใครที่จะไปแจ้งตำรวจ เพราะไม่อยากมีภัยมาถึงตัว ได้แต่บอกกล่าวบรรดาลูกหลาน ที่เป็นหญิงสาว ไม่ให้เข้าไปใกล้ภูเขาลูกนั้น เพราะอาจจะถูกพวกเสือฉุดเอาไปได้ ในปีพุทธศักราช 2453 การเข้ามาของทางรถไฟ ที่ตัดผ่านพัทลุง โดยขุนนิพัทธ์ เฉียดเข้ามาใกล้เขาลูกนั้น นำความเจริญมาให้ พวกโจรที่เคยอาศัยถ้ำใหญ่ตีนเขาก็ไม่กล้าอยู่ เพราะกลัวทางการจะจับกุม พร้อมๆกับการเข้ามาตั้งสำนักสงฆ์ ของพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่ยึดเอาถ้ำใหญ่ตีนเขา เป็นที่จำวัดและปฏิบัติธรรม จนเมื่อกองทัพญี่ปุ่นจู่โจมประเทศไทย ในเช้าตรู่ของวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 โดยยกพลขึ้นบก พร้อมกัน 7 จุด มีจังหวัด สมุทรปราการ บางปูเท่านั้นที่ไม่มีการปะทะ นอกนั้นปะทะกับคนไทยทุกจุด คือจังหวัดประจวบ จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี เมื่อรัฐบาลไทยยอมให้ญี่ปุ่นผ่านแดน ทหารญี่ปุ่น ก็ใช้ทางรถไฟ ลำเลียงข้าวของ อาวุธ และสมบัติที่ยึดมาได้จากมาลายูของอังกฤษ ขึ้นเหนือเพื่อไปสมทบกับกองกำลังที่จะบุกพม่า ว่ากันว่า ญี่ปุ่นนั้นมีทอง และเงินเป็นหลายโบกี้รถไฟ ที่ยึดจากหัวเมืองมาลายู อันมั่งคั่งของอังกฤษ ก็ส่งผ่านเมืองพัทลุงอยู่เนืองๆจนถึงปีพุทธศักราช 2488 รัฐบาลญี่ปุ่น ประกาศยอมแพ้สงคราม พวกทหารที่อยู่นอกดินแดน ตามพื้นที่ต่างๆ ก็ทำการฆ่าตัวตายไปเสียมาก และหนึ่งในจำนวนนั้น มีทหารญี่ปุ่น กลุ่มหนึ่ง ที่เป็นกลุ่มลำเลียงทองคำ และอยู่ในเขตพัทลุง เมื่อรู้เช่นนั้น จึงเสาะหาสถานที่ ที่จะเอาทองคำ และสมบัติทั้งหมดไปซ่อนเอาไว้ ก่อนจะมารู้ว่าที่ภูเขาใกล้สถานีปากคลอง มีถ้ำใหญ่อยู่ตีนเขา เข้าออกไม่ลำบาก จึงจัดการลำเลียงทองคำทั้งหมด เข้าไปไว้ในถ้ำ ก่อนจะระเบิดปิดปากถ้ำ พร้อมกับขังตัวเองให้กลายเป็นผีเฝ้าทรัพย์อยู่ในถ้ำนั้น อันเป็นที่มาของชื่อ เขาทอง ทวดของกี้เล่าว่า ชาวบ้านที่รู้เห็นเหตุการณ์นี้ ก็เอาไปบอกกล่าวต่อๆกันไป จนมีคนอยากรวย พยายามจะไปขุดหินที่ระเบิดปิดปากถ้ำอยู่ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะหินหนักเป็นตันๆ กอบกับสำนักสงฆ์เริ่มเจริญกลายเป็นเขตวัด คนที่คิดจะเข้าไปขุดจึงทำได้ยาก ตัวกระผมเองเคยปีนไปขึ้นบนภูเขาทอง สมัยนานมาแล้ว ทางขึ้นด้านที่ขึ้นไปจากเขตวัดชันมาก แต่พอปีนได้ที่ตีนเขา จำได้ว่ามีร่องรอย เหมือนเป็นหินก้อนใหญ่ๆ แยกออกต่างหากจากตัวหินภูเขา เหมือนใครเอามากองกองไว้ตรงตีนเขา แรกๆจะเป็นบันไดปูน ประมาณไม่กี่สิบขั้น หลังจากนั้นจะมีเชือกผูกระหว่างต้นไม้ให้จับเวลาปีนขึ้นไป กี้เล่าว่าในอดีตเคยมีคนพยายามอย่างมากที่จะขุดและหาทางเข้าไปในถ้ำให้ได้ หากเข้าไปได้ มันหมายถึงความร่ำรวยที่รออยู่แน่นอน แต่แม้จะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ เพราะหินมันหนักเกินไป แล้วสมัยนั้น ชาวบ้านทั่วไป ก็ไม่มีเครื่องมือที่ดีพอจะยกหินออกได้ เคยมีการเอาร่างทรง และอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมในสมัยนั้น มานั่งทางในเพื่อหาทางเข้า แต่อาจารย์เหล่านั้นล้วนบอกว่า เข้าไปไม่ได้ เนื่องจากเจ้าของเขาหวงมาก เพ่งกระแสจิตเข้าไป ก็เจอผีทหารญี่ปุ่น ยืนถือซามูไรจังก้าอยู่ในถ้ำ พวกนั้นสังเวยตัวเองด้วยการคว้านท้อง ตายกลายเป็นผีตายโหง วิญญาณแรงมาก ทางเข้ามี แต่ใครที่เข้าไปจะไม่ได้กลับออกมาอีกตลอดกาล พวกนักเลงอยากรวย แม้จะรู้แบบนั้น ก็ไม่ได้กลัวเกรง เซ้าซี้เหล่าอาจารย์ และคนที่พามาส่ง ให้บอกทางเข้าให้ได้ ท่านก็บอกว่าบนยอดเขามีปล่องเล็กๆ ที่พอจะปีนลงไปในถ้ำได้อยู่ พอพากันปีนขึ้นไปบนยอดเขา ก็เจอปล่องนั้นจริงๆ หากมีใครอยากจะพิสูจน์ เชิญลองไปปีนขึ้นยอดเขาทองดูนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า จากการที่เคยปีนขึ้นไป มีปล่องนั้นอยู่จริง ผมเองก็มารู้เกี่ยวกับตำนานของเขาทอง ภายหลังจากที่เคยไปปีนขึ้นเขาทองเมื่อนานมาแล้ว บนนั้นของเขาทองจะแยกออกเป็นสองยอด ยอดหนึ่งหันไปทางวัดเขาอ้อ หากใครนั่งรถสายพัทลุงทะเลน้อย จะเห็นยอดด้านนี้ มีธงปักปลิวไสวอยู่ ส่วนอีกยอดจะแยกไปทางทิศใต้ ที่ยอดทิศนี้จะมีเจดีย์เล็กๆตั้งอยู่ เขียนเอาไว้ที่ฐานว่า หากใครขึ้นมาสักการะเจดีย์นี้ทุกวัน จะหายจากโรคภัยต่างๆ ในใจผมคิดตอนนั้นก็แน่ล่ะ ถ้าเล่นขึ้นมาสักการะทุกวัน มันต้องหายจากโรค เพราะร่างกายคงแข็งแรงมากๆแน่เลย กี้เล่าต่อว่า พอพวกนักเลงเจอทางลงบนยอดเขา ก็พากันปีนลงปล่องไป แต่ก็ไม่เคยมีใครเห็นคนกลุ่มนั้นกลับออกมาได้อีกเลย คาดว่าถ้าไม่ขาดอากาศตายก็คงลงไปเจออะไรที่สยดสยองข้างล่างแน่ๆ กี้บอกว่าวันดีคืนดี ก็มีคนเห็นแสงไฟเป็นดวงขาวๆลอยขึ้นมาจากเขาทอง ยิ่งสมัยทหารญี่ปุ่น ระเบิดขังตัวเองอยู่ภายในถ้ำใหม่ๆนั้น มีชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาติดเขาทองเล่าว่า ตอนนั้น ตะวันโพล้เพล้ เริ่มจะมืด ตนก็เก็บอุปกรณ์ทำนา เตรียมตัวเดินทางกลับ พอเดินแบกจอบแบกพร้าผ่านตรงจุดที่เคยเป็นปากถ้ำ ซึ่งตอนนั้นถูกระเบิดหินลงมาปิดแล้ว มองขึ้นไปตรงจุดนั้นก็ขาสั่นเยี่ยวแทบราด เพราะเห็นร่างทหารญี่ปุ่น หลายร่าง บางร่างนั่ง บางร่างยืน ที่จำได้ติดตาคือ มีร่างหนึ่ง มองมาทางตน หน้าตาถมึงทึง เหมือนตาจะทะลักออกมานอกเบ้ายังไงอย่างนั้น สุดท้ายก็ทนอยู่ไม่ได้ ทิ้งจอบพร้า วิ่งกลับตัวปลิวมาบอกคนที่บ้าน ชวนคนอื่นกลับไปเป็นเพื่อน เพื่อเอาจอบพร้าก็ไม่มีใครเอาด้วย เพราะกลัว ล้วนต่างบอกว่าไอ้พวกผีทหารญี่ปุ่นในถ้ำปิดตายนั้นแหละ ที่ออกมาหลอกหลอน มันคงหวงสมบัติ เลยออกมาหลอก ไม่ให้ใครเข้าไปใกล้สมบัติของมัน มีเรื่องเล่าต่อมาอีกว่า เคยมีเณรองค์หนึ่ง ในว่าจบมาจากสำนักเขาอ้อ มั่นใจว่าตัวเองมีวิชาอาคมพอตัว อยากจะลองวิชาจากกำราบผีญี่ปุ่น จึงได้ปีนขึ้นเขาทอง และปีนลงปล่อง ปล่องเดียวกับที่กลุ่มนักเลงลงไปแล้วหายไปทั้งหมดนั่นแหละ ชาวบ้านที่ไปด้วยก็นั่งรออยู่นาน แล้วก็เหมือนกลุ่มนักเลง เณรองค์นั้น ลงไปแล้วไม่กลับขึ้นมาอีกเลยเช่นกัน นับตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่มีใครหาญกล้า ที่จะเข้าไปเอาสมบัติที่ว่านั้นอีกเลย ทุกวันนี้สมบัติทหารญี่ปุ่นที่เขาทองนั้น ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป เพราะได้กลายเป็นเขตของวัด และโรงเรียน ยากที่ใครจะเข้าไปขุดหาได้อีก พร้อมๆกับเรื่องราวที่เริ่มหายไป กับคนยุคนั้น ที่ล้มหายตายจากไปกันหมด เด็กรุ่นใหม่ที่พอจะพอรู้เรื่องนี้ ก็มีไม่กี่คน และรับรู้มาจากคนรุ่นก่อนอีกที จริงหรือไม่จริง ก็ไม่อาจรู้ได้ เพราะไม่รู้จะไปถามหาจากใคร ก็กลายเป็นเรื่องเล่าสนุกๆกันไป แต่หากใครอยากจะลองพิสูจน์ปล่องบนยอดเขา ก็ลองไปปีนกันดูได้นะครับ อย่าลืมไปสักการะเจดีย์เล็กๆ บนยอดเขาด้านทิศใต้ด้วยล่ะ ที่แน่ๆ วิวบนนั้นสวยดี เสียดาย ผมไปปีนในยุคที่ไม่มีโทรศัพท์ถ่ายรูป และปัจจุบัน ก็ไม่มีเวลาไปปีน อีกยิ่งมารู้เรื่องราวตำนานนี้เข้าด้วยแล้ว ยิ่งกลัวไม่กล้าไป ส่วนใครอยากจะลอง เชิญเลยครับ พิกัดมาชัดขนาดนี้ ขอบคุณครับ